โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator 19 นะครับผมทุกคน มาวันนี้เนี่ยก็เล่นให้ดูแล้วนะทุกคนนะสำหรับน้องที่เขาขอมาบอกว่ายังไงพี่เล่นอ้อยลำบ้างอยากให้พี่เอาเมกาไปขนอ้อยบ้างนะแล้วก็อยากให้พี่คีบอ้อยจัดไปนะ <laughs> โอ้ยจัดให้ตามคำขอแล้วนะทุกคนนี่รถคีบอ้อยน้องเฟรมนะทุกคนคันเดิมเลยเอ้ยน้องเฟรมคนเดิมเลยนะทุกคนคันนี้ ก็สวยงามเลยคันนี้เป็นฟอร์ดอะไรวะเดี๋ยวดูตัวเลขก่อนฟอร์ด 5,000 หรอ เฮ้ยไม่เคยเห็นนะเนี่ยน่าจะตัวเก่ามากๆเลยนะ <laughs> แล้วมาทำเป็นรถคีบหลังนะทุกคนคันนี้ คีบของ SKS นะทุกคนสวยงามเลยครับผมนี่แล้วก็เมก้าคันนี้ไม่ใช่คันที่ผมเคยเล่นนะทุกคนคันนี้เป็นคันใหม่ที่ผมทำขึ้นใหม่เลยนะก็คันนี้อาจจะมีลูกเล่นนะทุกคนนะนี่มีบางฝุ่นขยับมีเปิดปิดประตูได้ด้วยนะครับผมทุกคนนี่ ก็เดี๋ยวจะทำให้ระบบเยอะๆกว่านี้อีกแน่นอนนะทุกคนก็น้องก็ขอมาพี่ก็รีบเล่นให้ก็เลยยังทำไม่เสร็จสมบูรณ์นะทุกคนนะ <laughs> โอเคก็วันนี้อยู่กับแมปฝรั่งเหมือนเดิมทุกคนใครที่อยากได้แมปนี้ก็ทักเพจพี่มาได้เลยนะยังไงก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผม ก็พี่ได้แจกมดฉลองปีใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะโอเคไปเดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะเดี๋ยวไปไล่เลยแล้วกันนะทุกคนนี่เดี๋ยววันนี้เราไปแค่แม่เดียวก่อนแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าเรายังไม่ทำตัวลูกเลยนะโอ้ทำไม่ทันนะน้องๆ <laughs> อ่ะโอเคทุกคนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะ นี่ เดี๋ยวผมจะเอาคันนี้ออกไปไล่แล้วกันนะทุกคน โอเคเดี๋ยวสตาร์ทรถคีบด้วยเลยแล้วกันนะครับผมนี่ โอเคครับไปเอาไปไล่เลยนะ รถคีบ ผมยังขับไม่เข้ามือเลยนะรถคีบคันนี้เนี่ย <laughs> ไม่รู้จะขับได้ไหมเนี่ยทุกคน ไปเดี๋ยวเราย้ายรถไปที่ไร่ก่อนเลยแล้วกันนะทุกคนนะ นี่ โอเคไปครับผม โอ้คันนี้ หัวเด้งด้วยนะ ที่จริงไม่กล้าหัวยังไม่เด้งหรอกเฮ้ยมันกดตามยังไงวะโอเคได้แล้ว <laughs> ไม่ได้เล่นนานนะแบบให้ลูกน้องขับตามเลย <laughs> มาครับผมลูกน้องตามพี่มาเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เหมือนรถมันจะขับช้าๆนะทุกคนเดี๋ยวผมขอปรับความเร็วสักแป๊บหนึ่งนะโอ้ชนชนชน โอเคประมาณนี้แล้วกัน นะ โอเคไปครับผม มาเลยครับมาเลยครับไปคีบอ้อยกันวันนี้ มาเลยครับผม นี่ บอกเลยว่าไร่ที่เราจะไปคีบนี่มันเป็นอ้อยลำนะทุกคนมันไม่ใช่อ้อยท่อนแบบรถตัดอ้อยแล้วนะ ไปเลยครับผม มาลูกน้องตามพี่มาเลยนะเฮ้ย โอเคโอ้ทาง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคนนะ <laughs> มาลูกน้องตามพี่มาเลย นี่ โอ้โห รถคีบหลังคันนี้ล้อหลังใหญ่อยู่นะเนี่ยทุกคน เหมือนจะเป็นล้อ10ล้อเลยนะ เป็นยาง10ล้อ โอเค มาตามพี่มานี่เฮ้ยอย่าไปเข้าเหยียบนาเขานั่นน่ะนะ <laughs> ไปครับผม โอเคทุกคนถึงแล้วนาที่เราเอ้ยไม่ใช่นาดิไร่ที่เราจะมาตัดโอ้เดี๋ยวติดลมไหมนี่ โอ้เดี๋ยวนะ เพราะว่าผมต้องเอา10ล้อเข้าไร่ก่อนนะทุกคน โอ้10ล้อเข้าไร่ก่อนนะผม คันนี้ผมยังเดินระบบไฟไม่เสร็จเลยนะ <laughs> เหลืออีกเยอะเลยคันนี้ ก่อนน้องๆขอมาพี่ก็จัดให้นะ <laughs> โอ้ทางดูทางนี่ทุกคน นี่มาแค่ตัวแม่นะเนี่ยถ้าเอาตัวลูกมาด้วยจะเหลือไหมวะ ไปครับผมมาเข้าไร่เลยเดี๋ยวผมมาที่ตั้งลำรถก่อนนะเพราะว่าไร่อ้อยนี่แปลงนี้ค่อนข้างที่จะชันและเอียงมากนะทุกคน ไปเลยครับผมเดี๋ยวหาที่จอดก่อน เฮ้ยเอากลางนี่ดีไหมนี่ นี่เดี๋ยวจอดตรงนี้แล้วกันนะทุกคนนะ นี่ โอเคดับเครื่องไว้เดี๋ยวเราไปเอารถคีบอ้อยเราเลยละกัน นี่ โอ้ยอะไรวะเฮ้ยมีขอนไม้ด้วย <laughs> ต้องเอาไว้ลองรถติดแล้วนะทุกคนนะ เอาอย่าเพิ่งติดนะลูกพี่นะ โอเคครับผมไป นี่ เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยรถไหลรถไหล โอ้รถไหลไปทุกคน นี่ โอเค ไปเดี๋ยวเราคีบอ้อยขึ้นรถเลยแล้วกันนะทุกคนนี่ วันนี้รถคีบ ผมต้องเอาตออ้อยเอาส่วนของด้านล่างอ้อยนะมาไว้ข้างหลังรถนะทุกคนนะ นี่เดี๋ยวเราลองกับกองนี้เลยแล้วกันนะผม นี่ ปึ๊บ โอ้ยังขับไม่ถนัดเลยนะรถคีบนะ <laughs> ต้องใช้เวลาหน่อยนะทุกคนนะมันถึงจะเข้ามือนะ อุ๊บอุ๊บ นี่ กำเลยลูกพี่ นั่นแหละเอ้ยเอ้ยอ้อยสองกองนั้นไหลไปไหนวะนั่นนะ <laughs> โอ้อะไรของพี่แกวะ โอเคทุกคนไป นี่ อาคีบใส่เลยละกันนะครับผม โอ้โห โอ้ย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  ลงเลยลูกพี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนหลักอ้อยนะทุกคนนะ นี่ ลง ลงได้ไหมเนี่ย ต้องระวังนะทุกคนนะ วางเลยลูกพี่นั่นแหละ สวยงาม ไม่ต้องโอ้โดนหลักอ้อยอีกแล้วทุกคน นั่นแหละสวยงามครับผมไป เอากองนี้ต่อเลยนะ นั่นแหละครับผมคีบเลยลูกพี่ โอ้ย โอเคครับผมไป โอ้ดูดิกำโคตรใหญ่อะ <laughs> ไปครับผมลุยเลยลุยเลย นี่ยกขึ้นสูงนะเดี๋ยวมันจะชนนะทุกคน นั่นแหละ โอ้โหมันถอดหลักอ้อยยังไม่ได้นะทุกคนผมก็เลยต้องระวังสักนิดนึงอ่ะเดี๋ยวมันจะชนหลักอ้อยนะไงชนแล้ว <laughs> อึ๊บ อึ๊บเอาติด อ้อยติดเฉยเฮ้ย นั่นแหละสวยงาม โอ้ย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 น่ากลัวแท้วะ โอเคทุกคน ไป อ้อยแบบนี้เราไม่ต้องไถนะทุกคนเรากองไว้เรียบร้อยแล้วนะ โอ้ดูอ้อยมันไหลไปดิ <laughs> ทุกคนขี่ไปเลยนะ นี่ โอเคไปเอาขึ้นรถเลยละกัน ก็วันนี้เดี๋ยวเล่นเป็น part คีบอ้อยแล้วกันนะทุกคนนะ part หน้าเดี๋ยวเราจะเอารถคันนี้ออกจากไร่กัน ปึ๊บ โอ้ชน <laughs> ชนหลักอ้อยเฉยเลยเว้ย โอ้ยมันต้องเล็งนะทุกคน แล้วเราไม่เซียนซะด้วยสิประเด็น โอเค อ้อยลงแล้ว มันไม่มีคนมาเรียงอ้อยให้นะด้านบนนะ โอเค ลูกพี่เอากองนี้เลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เหมือนเห็นรถตัดอ้อยเลยวะ เฮ้ยรถตัดอ้อยมาอยู่ในตรงนี้วะนั่นนะ ปั๊บ ปึ๊บ นั่นแหละ ขี่ไปเลย สวยงาม สุดยอดมากทุกคน <laughs> เราต้องคีบใส่ข้างหน้ากับข้างหลังนะทุกคนนะ เดี๋ยวอีกหน่อยผมก็จะขึ้นไปเลี้ยงอ้อยนะทุกคน เพราะว่าถ้าไม่เลี้ยงมันจะใส่ได้ไม่เยอะนะ <laughs> โอเคครับผม ไป ไหนว่าอ้อยอยู่ไหนหมดวะ นี่ไป ไล่ให้หมดเลยนะตรงนี้ <laughs> ฮึบ ฮึบ นั่นแหละ โอ้กำนี่กำโคตรใหญ่อะ <laughs> ไปครับผม ขี่ไปเลย โอ้ชนอีกแล้ว ทำไมชนบ่อยจังวะกู นั่นแหละ สวยงาม เดี๋ยวผมเลี้ยงอ้อยแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ <laughs> เดี๋ยวจะเอารถคีบไว้ตรงนี้ก่อน เอาโอเค นี่ครับผม เลี้ยงอ้อยก่อน มันต้องเรียงนะ ปั๊บ อันนี้ก็เอาไว้ฝั่งนี้ก่อน นี่ โอเค สวยงามตามท้องเรื่องนะทุกคนนะ <laughs> โอเค เลี้ยงเรียบร้อยแล้ว ไป เดี๋ยวคีบกันต่อเลย ไปลูกพี่ไป นี่กองนี้เลยครับผม โอ้ เดี๋ยว <laughs> พวงมาลัยกลับไม่ทัน <laughs> ปึ๊บ นี่ ไปเริ่มเข้ามือแล้ววะ เริ่มเข้ามือแล้วนะเนี่ย <laughs> โอเคทุกคน ไป โอเคอ้อยลงแล้วครับผม สวยงามเลย อันนี้เป็นอ้อยสดนะทุกคน ไม่ใช่อ้อยที่เขาจุดไฟนะ ไปครับผม เฮ้ย เดี๋ยวใส่ข้างหน้าบ้างดีกว่า ข้างหลังเหมือนจะเริ่มเยอะกว่าแล้วนะ <laughs> โอ้ยโคตรสูงดูดิ สูงจัดเลยนะ อุ้ย โอเค เทอ้อยเลย นั่นแหละครับผม สวยงาม นี่เดี๋ยวผมขอเรียงข้างหน้าก่อนนะทุกคน เรียง โอเค ขึ้นได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ต้องไปขึ้นข้างหน้าวะ <laughs> นี่โอเคทุกคน ไป ขี่กันต่อเลย มีอะไรวะ มีกองไหนอีกบ้างเนี่ย เฮ้ย ลงไปข้างล่างดีกว่า ลงไปข้างล่างดีกว่า นี่ นี่ทุกคน ไปเดี๋ยวคีบเลย โอ้นี่อ้อยติดกันนะทุกคนนะ โอเคครับผม ไป ถอยถอย อ้อยเริ่มเอียงว่ะ เฮ้ย นั่นแหละ สวยงามลูกพี่ ไปครับผม ผมอาจจะไม่ค่อยพูดนะตอนขี่บอยมันต้องใช้สมาธิเหมือนกับการขับแมคโครเลยนะ <laughs> ฮึบ นี่โอ้ยยาวมากนะทุกคนดูดิ แค่สองฝั่งก็เต็มกระบะรถแล้วอะ <laughs> โอเคครับผมไปโอ้ดูดิ ใกล้เต็มแล้วมาครึ่งทางแล้วนะทุกคนนะ โอเค ไป โอ้แรงจริงนะนี่คีบอ้อยบนเขานี่ <laughs> ปึ๊บ นั่นแหละโอ้ยสวยงามนะลูกพี่นะ ตรงนี้มีไหมเอาตรงนี้หมดแล้วนะทุกคน เดี๋ยวตรงนี้บ้างนะผม ปึ๊บ ปั๊บ นี่ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมว่าผมถอย10ล้อมาด้านล่างดีกว่านะมันเริ่มที่จะไกลมากแล้วนะครับผม โอเค อุ้ยอ้อยอย่าหล่นเด้อคันนี้ผมยังไม่ได้ใส่ระบบสายรัดมาเลยนะทุกคนนะ <laughs> ถอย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 ค่อยๆถอยแล้วกัน โอ้ โอ้โหเสียงถอยโดเรมอนด้วยนะ <laughs> พอยังนี่ โอเคพอแล้วหน้าตรงนี้ก็น่าจะได้แล้วนะทุกคน โอเคครับผมไป ไปเลยครับไปเลยครับ โอ้ย โอ้ยรถคีบโอ้โหรถคีบน่ากลัวเกินนะ เมื่อกี้มีเอียงด้วยนะนั่น <laughs> นี่โอเคทุกคน เดี๋ยวขอเลี้ยงอ้อยสักแป๊บหนึ่งนะครับผมนะ เดี๋ยวต้องเลี้ยงอ้อยก่อน จัดเรียงดีๆนะครับผม นี่ตรงนี้ด้วย นี่ อาจจะไม่ได้เรียงบ้างนะทุกคนนะ เรียงนิดเดียวเอง นี่ พูดสองกำได้ไหมเนี่ย <laughs> โอเคทุกคนก็เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับคลิปอ้อยเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันกับเจ้าคันนี้แล้วทุกคนเดี๋ยวจะพาเอาคันนี้ออกไล่นะผม โอเคก็ไม่มีอะไรมากมาคลิปอ้อยทุกคนได้ดูกันแล้วนะทุกคนนะสำหรับอ้อยลำที่ขอกันเข้ามาเยอะๆโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้พี่ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยผมสวัสดีครับ